วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงเช้าๆแมว เหมือนจะอยู่กันครบไหมครับ <laughs> ไอ้มินนี่ไม่อยู่ อ๋อมินนี่นอนตรงนั้น น่าจะเป็นจันเจ้า ไม่รู้ไปเล่นไหน
วันนี้นะทำอะไรอ่ะ
เจนเล่นกับแมวเจน
อ๋อ โอ๊ย
ระวังระวัง
โอ๊ย
อึ๊บ เล่นกับแมว มีตัวไหนไปเล่นสวนผักไหมจันเจ้าไหมไม่เห็น
ผมไม่รู้ผมเพิ่งมา
หรือว่าไปแอบนอน
ไม่มีมั้ง หรือว่าไปที่คอกวัว
เอาไปก็ไม่รู้ไปเล่นไหน
หรือว่าไปที่คอกวัว
เจนเอาสมบูรณ์มา เอาสมบูรณ์มาเล่นไหม
ผมว่าอย่าดีกว่า
ชัดเจนแก้มัดเป็นไหม ผูกเชือก ชัดเจนไปเอาสมบูรณ์มาแล้วชัดเจน
เอายังไงอ่ะปล่อย
ก็จูงมาเลยเพราะมีเชือกอยู่
เอาปล่อยยังไง
เดี๋ยวชัดเจนงั้นชัดเจนถ่ายคลิปรอ
โอเค
ถ่ายคลิปรอให้โทรศัพท์หล่นนะ
ฮะ โอเค
นั่งถ่ายตรงนี้แหละนั่งถ่ายตรงนี้แหละ
คือปุ่ง โอ้ยจันเจ้ามาแล้ว นะจันเจ้ามาแล้วเอ้าลาไปแล้วเหรอ เนี่ยจันเจ้ามาแล้ว จันเจ้าไปทำอะไรมา มาก็มาจะมากินข้าวหรือเปล่าเราอะ มาทำอะไรเราอะนะจันเจ้ามาแล้วโอ้ยสมบูรณ์ สมบูรณ์มาแล้ว
มา
นะ
เดี๋ยวจับเนื้ออ่ะ
จับเชือก
ไปเอาไปเล่น <laughs> อาจารย์เจ้ามาจากไหนเมื่อกี้
จันเจ้าวิ่งมาจากตรงนู้น
อ๋ออาจารย์เจ้านี่
มาถึงก็กินข้าวแล้ว
<laughs> นี่เฮ้เจอกับสมหวังแล้ว
ระวังเตรียม
บอกสมบูรณ์ด้วยห้ามมีเรื่องกันนะว่าอย่างนี้ เนาะอุตส่าห์เล่นด้วยกันแล้วเราจะได้ปล่อยไง
มีเรื่อง ระวังเตรียมวิ่งเลย
ไม่ยิ่งวิ่งหรอกเห็นเขาดมกันเนาะเฮ้ยสมบูรณ์บอกลูกว่าสมบูรณ์อย่าทะเลาะกันนะบอกว่าอย่างนี้
ไปสมบูรณ์ อย่าทะเลาะกันนะ เขาอยากฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม
ฟังออกสมบูรณ์ก็
จิ้มจิ้มจิ้ม
ได้ไงสมบูรณ์ก็ไม่ได้เนี่ยนะ
สำหรับแมวเลย
ไป
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่งั้นสมหวังไม่เข้ามาหรอก <laughs>
โอ๊ยจันเจ้า อย่า โอ๊ย ตามตื้อตลอด
เอ้ยเอ้ยมีตัวแออยู่ตั้งหลายตัว <laughs> เนาะสม
นะขวัญฟ้าไปนู่นแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เขาไปทำอะไร โอ้โห
อ่ะพี่สมบูรณ์จะไปไหน
สมบูรณ์ยังไปไหน
<laughs> พี่ส้มหล่นมองดู
เอ้ย ดูอยากให้เห็นหน้าพี่ส้มหล่นมากเลยพี่ส้มหล่นหน้าเป็นยังไงไม่รู้เลย
เดี๋ยวไปดูหน้าพี่ส้มหล่น
ยังไง พี่ส้มหล่นเหมือนระแวงอะ
พี่ส้มหล่นว่าเราไป
ระแวง ระแวงมากๆ
เออพี่ส้มหล่นไปแล้ว
จันเจ้าอย่าตามตื้อจันเจ้าตามตลอดไม่รู้จะ
สมองกินไประแวงไปหรือเปล่าเนี่ย
กินไปแล้วเลย
พี่ส้มหล่นเข้าข้างในเลยเนาะ
พี่ส้มหล่นวิ่งหนี พาไปเห็นฮารุหน่อย อยากไปเห็นฮารุอยาก
แมวเด็กไม่กลัวอยู่แล้วแมวเด็กไอฮารุเก่งนะ
ฮารุ
ฮารุตกใจหรือเปล่าเอ้ย <laughs> เฮ้ยใครวะ <laughs> ดมดม
แล้วก็จะตีกันไหม
ไม่
ไม่ไงตีกันแล้ว
ฮารุ
หยอก
เขาหยอกกัน
โอ๊ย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 
เนาะ
เฮียเฮีย
สว่างก็นอนเล่นสงสัยถูกกันแล้วมั้งเนาะชัดเจน
ตูมตูมอ่ะฮะ ไม้แมวเสียบไปตรงนี้ อึ๊บ
อ้าวฝั่งนี้เนี่ยอยู่กันเป็นระเบียบเลย ขาดพี่ส้มหล่นเนาะพี่ส้มหล่นเข้าไปข้างใน
พี่ต้องคืนกลัว มาแล้วนะ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้
พี่สมบอกว่าขี้เกียจเล่นแล้วไปดีกว่า
พี่สมบูรณ์จะไปอิสระ ผมไปเชือกเลยนะพี่สมบูรณ์ไปอิสระ ให้พี่สมบูรณ์เดินเล่นอิสระ โอ้ย ผมจะสงสัยทำไมแมว
ชอบเล่นเชือกใช่ไหม
ใช่ จะชักกระเยอะกับพี่สมบูรณ์หรือไงพี่สมบูรณ์แข็งแรง
แล้วก็สงสัยเหมือนกัน ทำไมเล่นเชือกกัน
ไม่รู้พี่สมบูรณ์ไม่ได้เดินสบายเลย เหมือนทับเชือกหมด นี่มันวันแย่ของสมบูรณ์หรือวันดีของสมบูรณ์
สมบูรณ์ไป กัดกันมาใช่ไหมตอนกลางคืนนะ หน้าเหมือนมีแผลเลย
น่าจะใช่ น้าตามมาแล้ว น้าไม่
เดี๋ยว
รดผักเลยเหรอวันนี้
จะตามให้
อันนี้ไม่ได้รดผักเหรอ
ยังไม่มีเวลาเลยตอนเย็นละ ชัดเจน
ฮะ
ฝากดูสมบูรณ์ด้วยนะแป๊บหนึ่ง
ทำไม
ให้สมบูรณ์เล่นก่อน อ้าว เฮ้ยเจ้าเจนแม่ขาวมาด้วย เจ้าเจนดูแม่ขาวด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมาตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้มาตอนไหน อ่ะเดี๋ยวนั้น
เขาจะจบคลิปกันแล้วมาตอนไหน
<laughs> เดี๋ยวนั้นฝากดูสมบูรณ์ด้วยนะ
ฮะ
ให้เล่นจนพอใจก่อนค่อยเอาเก็บเข้าโกเฮ้ยค่อยเอาไปผูกไว้ข้างใน
โอ้ย
ตอนที่เที่ยงบ่ายๆนะครับ แมวก็นอนนะครับ นำทีมโดยพี่สมหวังนะครับ <laughs> นอนสบายเลย ฝั่งนี้ <laughs>